ลบโค้ด Honda พร้อมรีเซ็ตไม่ถึง 1 นาที ไปครับ เปิดกุญแจ เลื่อนไปหารุ่นรถครับ คลิก 125 ไปดูก่อนติดโค้ดอะไร 7-2 52-2 อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นกับ ยืนยันการจุดระเบิดครับ ไม่ใช่ มุมองศาเพลาข้อเหวี่ยงนะครับผม 52 เดี๋ยวไปลบดูก่อน มันจะหายไหม เมื่อกี้เปลี่ยนกรองอากาศแล้วนะครับ โอ้ จะถึง 1 นาทีแล้วเนี่ย เครื่องชาร์จเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับ ลบเสร็จแล้ว ไปดูที่ นี่เห็นไหม ค่า LTF ลงมา 0.998 จาก 1 นะครับ ติดหมด 1 โอเคครับผม